หาใหม่อย่าลืมคนชื่อวิไลบ้านผักไห่อยุธยา พี่จำได้ไหมว่าจะมาช่วยทำนาตอนข้าวมันขึ้นราคา อยากให้พี่ยาทำนาดู ถ้าพี่จริงรักจริงๆจากจิตใจ พี่ต้องจดจำไว้ ให้หัวใจได้รับรู้ ถ้ามีภรรยาได้เป็นชาวนาคงน่าดู จะได้เป็นย่าเป็นปู่ได้เลือกอีหนูเป็นชาวนา ขอบคุณจ้า ขอบพระคุณเพราะไหมจ้า เพราะอะสิเพราะมาอยุธยาต้องร้องสักหน่อยนะคะ อยากฟังเพลงอะไรอีกไหมจ้าร้องให้สักครึ่งหนึ่ง ขอบคุณค่ะ อะไรนะคะ ไม่ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้โอ้สาวทรานซิสเตอร์แล้วก็เมื่อกี้ค่ะคุณนิวมีคนขอเพลงสวยขยี้ใจมา ใช่ คีย์ผู้คีย์เนี้ยต้องให้ครูนิวร้องแล้วมั้งคะ ต่ำมากเลยค่ะอาจารย์คีย์แบบคีย์ผู้ชาย สวยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางไม้ ลูกติด ส่งกระใสขึ้นเขินบ้างสวยเหลือเกินอยากไล่ชิด แม่นเจ้าสิมีลูกติดก็บ่ได้พิษระบุญได้ใด สวดทรง ประมาณนี้ประมาณนี้นะคะ พอก่อนค่ะอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะสมัยใหม่เกินเดี๋ยวพ่อแม่หนูไม่รู้จักนะ เรื่องของเรื่องคือ ร้องเพลงลูกทุ่งสมัยใหม่ ยังไง ให้เป็น แบบลูกทุ่งสมัยเก่า <laughs> ร้องร้องเพลงเร็ว ยังเป็นลูกทุ่งแบบอดีตอยู่นะคะ ร้องไม่ได้เลย อยากฟังเพลงอะไรอีกไหมจ๊ะ คนแบกรักเมื่อกี้มีเพลงอะไรนะคะเมื่อกี้เหมือนได้ยิน ทาแป้งรอ เดี๋ยวจัดให้นะน่าจะมีในสคริปต์อยู่แล้ว สาวทรานซิสเตอร์ ฉันคนชาวนาหน้าตาเซอร์ฟังทรานซิสเตอร์ก็พอใจ อะไรต่อคะ คุณพ่อฉันชอบฟังข่าวฉันกับพี่สาวไม่สนใจ ฟังเพลงตะลุงบ้านนา ฟังเพลงตะลุงบ้านนาบางทีก็บ้าฟังไปร้องไป สาวทรานซิสเต หวังว่ารักฉันไหม รักกันไม่ผิดหวังร้องเพลงให้ฟังฉันก็พอใจ ขับร้องเพลงให้เก่งประกวดร้องเพลงวัดไหนเราก็ไป ขอบคุณจ้าประมาณนี้ได้ไหมคะพอได้ไหมพี่ต้าได้ได้ค่ะ อะไรนะคะ อะไรนะคะ หนูเดินไปดีกว่า เพลงไวๆแล้วแม่จะขึ้นทันทีเขาบอก แม่น่าจะยากเต้นแล้วค่ะ เดี๋ยวหนูมอบเพลงที่แฟนเพลงขอมาก่อน ค้างไว้ในสต็อกนะคะเมื่อนานแล้ว มอบเพลงหวานอีกสักหนึ่งบทเพลงแล้วเดี๋ยวมาขยับจังหวะกันนะจ๊ะแม่เชิญรับฟังจ้ะ สาวน้อยเนื้อนวลมากับเรือด่วนสายบ้านแพน น้อยทำเหมือนแฟนแล้วมองยิ้มแป้นทั้งที่เพิ่งเจอ เรือด่วนบ้านแพนเขาเหมือนแฟนพี่ เสมอ จากเรือรักก็แสนเศร้าเหมือนพอเจอที่ที่ปทุม พอถึงท่าเตียนเดินเที่ยววนเวียนมาเที่ยวพา ซื้อลูกก็มังคุดมา ยืนรอที่ท่าน้ำที่ชุมนุม ขอบคุณค่ะ ถึงหัวใจพี่ ตกหลุม มาหลงรักน้องเนื้อนุ่มแม่ค้าตากลมสาวบ้านแพ ท่าเตียน นั้นนา พี่จ้า อย่ารอ รักจริงแล้วก็ อย่าคิดรอที่นั่นนะแฟน ตาม บึงให้ถึงบ้านแพนถ้ารักยังมีเรือแล่นถึงบ้านแพนไม่ต้องกำสวนแม่ค้าบ้านแพนจำต้องลาแฟนแถวท่าเตียนถึงเมืองนนสวนทุเรียนน้องกลัวที่เสียนน้ำตำหิวนวลเรือด่วนผ่านไป แสน อาลัยหนุ่มชาวสวน ถึงปทุมใจแสนปวด เมื่อยามเรือด่วนหวน กลับบ้านแพง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ท่าเตียนนั้นนา พี่จ๋า อย่ารอ รักจริงแล้วก็ อย่าคิดรอที่นั่นนะแฟน ตามบึงให้ถึงบ้านแพงถ้ารักยังมีเรือแล่นถึงบ้านแพงไม่ต้องทำสวนแม่ค้าบ้านแพงจำต้องลาแฟนแถวท่าเตียนถึงเมืองนนสวนทุเรียนก็กลัวที่เสียนน้ำตำหิวนวลเรือด่วนผ่านไป แสนอาลัยหนุ่มชาวสวนถึงปทุมใจแสนปวดเมื่อยามเรือด่วนหวนกลับบ้านแพง พ่อหนุ่มบ้านไกล ถึงหัวใจพี่ ตกหลุม มาหลงรักน้องเนื้อนุ่มแม่ค้า ตาคม สาวบ้านแพง ขอบคุณจ้า ขอบพระคุณมากเลยค่ะ เพราะไหม